สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนื่องจากว่ามีดาวได้ทำการโคจรยกย้าย นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวที่ให้ผลในเรื่องของการเริ่มต้นนะ ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันเลยค่ะว่าดาวพระอาทิตย์ดวงนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มตรงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้าย ออกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู มาอยู่ที่เรือนกดุมภะของดวงชะตาค่ะต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากๆสำหรับชาวพิจิก คุณหยิบจับทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทอง งานเข้านะคะ มีเกณฑ์ที่งานจะเยอะขึ้น งานยุ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ งานจะมากมาย บางคนวุ่นวายเรื่องของการงานก็มี แต่ผลตอบแทนนั้นดีเกินคาด เพราะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไป สิ่งที่คุณเหนื่อยไป สิ่งที่คุณออกแรงไปเนี่ยมันจะตอบแทนกลับมาในรูปแบบของเงินผลประโยชน์หรือกำไรนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะอย่าเพิ่งบ่นเกี่ยวกับเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ เพราะว่างานหนักงานเยอะเลยนะ ยิ่งช่วงก่อนสิ้นปีก่อนช่วงวันหยุดเทศกาลแบบนี้ยิ่งจะงานเยอะนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วงานเยอะดีไหมดีค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความเฮงมีความปังมากยิ่งขึ้นชาวพิจิกจะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงด้วย เพราะว่า ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง ชื่อเสียง ลาภยศเกียรติยศ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานการเริ่มต้น เมื่อดาวพลังงานมาโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ มันก็จะมีแรงในการหาเงิน คุณจะมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทอง คุณจะมีพลังงานที่ดี มีพลังใจที่ดี มีร่างกายที่ฟิตที่แข็งแรง เพื่อที่จะไปลุยไปสู้กับงาน และต้องการได้รับผลตอบแทนมาเป็นเงินอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีโอกาสเป็นแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือท่านใดที่ว่างงานหรือตกงาน ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่คุณถูกใจ นะคะ งานนี้เคยส่งใบสมัครเคยส่งสัมภาษณ์ไปตั้งนานแล้วยังไม่ตอบผลกลับมาเลยสุดท้ายตอบผลกลับมา ก็อาจจะได้รับข่าวดีในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พอปลายปีค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ดาวพระอังคารเขาโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยเคยหลุดออกห่างจากการโคจรร่วมกันกับดาวพระอังคารไปแล้ว แล้วก็โคจรมาอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระไปแล้ว ดาวพระอังคารก็ตามมามาสมทบกันกับดาวพระอาทิตย์ในช่วง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมอีกครั้ง และสองดาวนี้เป็นดาวคู่อริเป็นดาวคู่ศัตรู สมัยก็ต้องบอกก่อนนะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนง่าย ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางทีเมื่อเช้าคุณอารมณ์ดียังไม่ทันตกถึงเที่ยงเลยคุณอารมณ์บูดอารมณ์เสียซะแล้ว แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่สิ่งที่แน่นอนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นก็คือเรื่องของเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากขึ้นนะ บางคนนะคะ เงินคล่องตัวก่อนสิ้นปีก็มีนะ เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ถูกใจชาวลัคนาราศีพิจิกมาก รายรับรายได้จะคล่องตัวใครที่ทำการค้าการขาย คุณจะหมุนเงินทัน ชาวพิจิกท่านใดที่ขาดเงินก็จะขาดไม่นาน อยู่ดีๆก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงคนรอบข้างตัวคุณนะ คือเวลาเจอปัญหาอะไรคุณจะไม่โดดเดี่ยวแน่นอนสำหรับชาวพิจิกนะคะ และไม่พอเท่านั้น ในระยะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ย มันจะมีเรื่องของความอยากได้อยากมี เกิดกิเลสง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีนะ ดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารโคจรมาเจอกันนะคะ โอ้เกิดกิเลสอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ ได้ซื้อของใหม่ได้ใช้เงินมากกว่าเดิมนะ มันไม่เพียงแค่รายรับหรือว่าการเงินมันคล่องตัว แต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินออกไปด้วยนะ ได้ซื้อของชิ้นใหม่ได้ซื้อหลักทรัพย์ได้ใช้เงินไปตามวัตถุประสงค์ที่คุณวางแผนไว้ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ เรื่องของการได้เงินและเรื่องของการใช้เงินนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่สอดคล้องกันอยู่แบบนี้ พอได้เงินมาแล้วอาจจะคุณอาจจะไม่ได้ มองมันนานอะเดี๋ยวก็ต้องมีเหตุหรือมีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินอะนะอย่างไรก็ตามอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีค่ะอย่าตัดสินใจอะไรเรื่องของการเงินเร็วจนเกินไประมัดระวังและรอบคอบวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีคุณจะได้ไม่เดือดร้อนไม่ติดขัดไม่ขัดสนนั่นเองนะคะเพราะในช่วงปลายปีที่ดาวพระอังคารโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ในเรือนกดุมภะเนี่ยดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยมีเกณฑ์ใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะคะตัวคุณมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะในช่วงสิ้นปีจ่ายจุกจิกเจอกับของเสียของพังอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเจอกับอุบัติเหตุ เจอกับเรื่องราวที่เป็นคดีความการขัดแข้งขัดขาการขัดแย้งกันกับญาติพี่น้องหรือคนรู้จักในเรื่องของการเงินการทองและผลประโยชน์โอ้ต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมันมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะถ้าท่านใดมีเวลานะสมัยก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานเสริมดาวพระอาทิตย์กันสักหน่อยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นลองลองดูนะทำบุญโดยการถวายเทียนหลอดไฟหรือไฟฉายก็จะเป็นการเสริมพลังให้กับดาวพระอาทิตย์เมื่อดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งมากขึ้นตัวคุณเองก็ได้รับผลพลอยได้ได้รับผลดีจากดาวพระอาทิตย์เช่นเดียวกันค่ะสิ่งสำคัญที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระลึกไว้นั่นก็คือเรื่องของการมีสติการใช้เหตุและผลอย่าทำอะไรด้วยความโลภหรือว่าอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มันจะนำมาซึ่งความเสียหายตามมาในภายหลังนั่นเองนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ